ดาริ่ง
โอ้โห
โอเคครับคนดูตอนนี้เราก็อยู่กับ
ว้าว ทูมิวเจอเจอศัตรู
ศึกโรงเรียนนะครับ ศึกโรงเรียนเซ
ทูมิวเจอคู่อริละทูมิว
ิร์ฟ Like City นะครับ มาจะบูกันแล้วนะครับผมบูละมา ไออเล็กมาละอเล็กออกเล็กชมเลงไอบูคนดูไปสาวยาวสาวยาวด้วยกูบอกก่อนว่ะเล่นกับแอเล็กอะอเล็กแม่งต่อยตึงว่ะเฮ้ยแต่สมัยนี้ป้องมันต่อยเป็นแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนต่อยโคตรกากอะโทษทีนม แล้วกูโดนกูโดนลุมโดนลุมเซิงจักรยานใครไม่รู้กูขอเด้อ มาจักรยานใครไม่รู้กูขอ ไปแล้วอะไรเอาไปดิขับจักรยาน มาขับไม่ได้วะใส่ต่อเลือดเหลือเจ็ดสิบนะเลยตอนนี้เลือดเหลือเจ็ดสิบนะครับคนดู มาไอ้ป้องต่อยตึงด้วยบอกก่อนไอ้ป้องต่อยตึงด้วย เฮ้ยโดนว่ะ ครับ กูจะตายว่ะคนดูผมไม่ตายครับคนดู เฮ้ยไอ้อเล็กจะตาย มันบอกไม่ได้ใช้มาโคร โอ้ยปวดนิ้วไปไหนคุณหนีกันวะเกือบตาย ช่วยด้วยแม่จ๋า เอ้ยใจเย็นสุดหล่อใจเย็นสุดหล่อ เฮ้ยสู้ไม่ได้บอกใจเย็นสุดหล่อก่อนอะ
เอาเหรอเอาเหรอ
ไอ้นี่เจอกู
อย่าอย่าพูดดิ
เดี๋ยวกูสาวยาว เยอะเกือบแพ้วะน้องชายพี่ไปไหนวะ แล้วละซิปไอ้นี่เจอกูไอ้นี่เดินหนีแล้วนะไอ้นี่ไอ้นี่แผ่วนะคนดูตามไอ้นี่เลยเนี่ย แม่ใครเปิดเพลงนารูโตะวะไปไกลวะ
วอล์กอะมองไม่เห็นนะ
โคตรเกลียดอะ ไหลก่อนเกือบตายกลัวโกโก้กลัว โอ้ผมแพ้ว่ะคนดู ดูเพื่อนเล่นก่อนเลยกันนะ เพื่อนน่าจะตึงอยู่อะตอนเนี้ย นอนยาวครับ แล้วระหว่างนี้ก็ขออนุญาต ในนี้ขออนุญาตโปรโมทเซิร์ฟหน่อยกันนะเซิร์ฟ Like City นะครับ มีสงครามโรงเรียนนะครับไม่สงครามโรงเรียนดิสงครามหมู่บ้านนะแล้วก็มีรถนะครับฟาร์มต่างๆครับจกปูนนะครับ จกปูนนะครับแล้วก็จกสายไฟนะมีสมัครต่อรองง่ายๆนะครับมีอาสาด้วยแล้วก็มีส่วนต่างๆของเมืองก็สวยดีนะครับคนดู แล้ววันนี้ขออนุญาตโปรโมทเซิร์ฟแล้วกัน นะครับแล้ววันนี้ก็ดู